มาต่อกันค่ะ จะบอกว่าบ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านที่แม่อยู่ปัจจุบันนะคะ ทุกคน แต่ว่าเป็นบ้านเช่าหลังใหม่นะคะ ทาวน์โฮม2ชั้น 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ และมีแอร์ให้ด้วย 2 ตัว แถมยังมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ใครสนใจคอมเมนต์มาสอบถามทักทายได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเล่าเรื่องราวการทำธุรกิจอสังหาของแม่ต่อกันนะคะ จากที่บอกไปต้นคลิปว่าบ้านหลังนั้นนะคะ ไม่ใช่บ้านที่แม่อยู่ณปัจจุบัน บ้านที่แม่อยู่ณปัจจุบันคือแบบนี้ค่ะทุกคน แน่นอนนี่คือบ้านในฝันของแม่เลยที่แม่อยากได้ แล้วก็แม่ได้มาจริง ๆ อย่างที่เคยบอกไปการได้บ้านหลังใหญ่มาในราคา 5 ล้านแบบนี้มันไม่ได้ง่ายทุกคน เราก็ต้องเริ่มเก็บเงินก่อน แล้วก็ที่เหลือก็คือต้องดาวน์แล้วก็ผ่อนธนาคาร ซึ่งตรงนี้ล่ะค่ะเรายังไม่รู้นะทุกคนในตอนแรกเรายังไม่รู้ว่าเราจะกู้ได้เท่าไหร่ เราดูจากฐานเงินเดือนเรา แล้วก็เราอาจจะกู้ได้ไม่ถึงตามจำนวนราคาบ้านก็ได้ ดังนั้นเราต้องเก็บเงินไว้ก่อนสำรองเพื่อที่จะเป็นเงินดาวน์เยอะพอสมควร เงินดาวน์ที่ได้มาก็ได้จากการรีโนเวทบ้านแล้วก็ขายค่ะทุกคน รู้ไหมคะบ้านหลังแรกแม่ขายได้กำไรเพียง 50,000 ค่ะ บ้านเราซื้อมาหลักหลายแสน แต่ว่าได้กำไรหลักหมื่นทุกคน แต่ว่านี่เราถือว่าเป็นประสบการณ์แม่ไม่ได้เสียใจ แม่ยินดีแล้วก็ยอมรับกับประสบการณ์ครั้งแรกในการซื้อแล้วก็รีโนเวทแล้วก็ขายบ้าน ในที่สุดแม่ก็ได้บ้านหลังนี้มายื่นกู้ได้ตั้ง 4 ล้านกว่าเลยค่ะทุกคน ใช้เวลาไปเกือบ 4 ปีเลยค่ะทุกคนแล้วแม่ก็ขายบ้านไปถึง 5 หลังเลยทีเดียว ถึงจะมีเงินดาวน์เพียงพอที่จะยื่นกู้ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นแม่ก็ผ่านการวางแผนมาหมดแล้วนะคะ ถึงจะได้แบบนี้มา ตามที่เขาบอกเลยบ้านมีเจ้าของ แต่ว่าอย่าลืมนะคะ1คนมีเป็นเจ้าของได้หลายบ้าน ดังนั้นทุกคนแนะนำเลยอย่าไปยึดติดนะว่าเรามีบ้านหลังนี้เราจะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ตลอดไปนะและบ้านที่ติดธนาคารมันคือหนี้สินนะทุกคนมันยังไม่ใช่ทรัพย์สิน เมื่อไหร่ที่เราปลดออกจากธนาคารได้นั่นคือทรัพย์สินจริง ๆ รอบหน้าเดี๋ยวแม่จะมาเล่าประสบการณ์ในการซื้อบ้านหลังแรกที่แบบว่าประทับใจมากๆ แล้วก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกครั้งเดียวที่แม่เจอให้เพื่อนๆฟัง และก็ประสบการณ์บ้านเช่าอีกหลายหลังที่แม่อยากจะเล่าให้ทุกคนฟัง ถ้ายังไม่เบื่ออย่าลืมกดติดตามไว้แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ